สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเปลี่ยนภาษาของ Google Chrome กันนะครับอ่ะก็เราจะเปลี่ยนเป็นภาษาที่เราถนัดเนาะไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษนะครับ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้หมดเลย ก็สำหรับวิธีการนะครับง่ายๆเลยนะครับ เมื่อเราเข้าที่ Google Chrome เสร็จเรียบร้อยนะครับอ่ะให้เพื่อนๆนะครับมากดตรงจุดสามจุดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย จากนั้นนะครับกดไปที่ Setting เนาะหรือว่าการตั้งค่านะครับ กดเข้าไปเลย โอเคครับ จากนั้นนะครับง่ายๆเลยตัวนี้เราเข้าไปที่ช่องการค้นหาตรงนี้นะครับอ่ะแถบด้านบนตรงนี้เลย จากนั้นนะครับพิมพ์คำว่า language นะครับอ่ะถ้าของเพื่อนๆนะครับเป็นภาษาอังกฤษก่อนหน้านี้แล้วเนาะก็ให้พิมพ์ language นะครับ L A N G U A G E นะครับหรือถ้าของเพื่อนๆนะครับเป็นภาษาไทยเนาะก็ให้พิมพ์คำว่าภาษานะครับอ่ะง่ายๆเลย จากนั้นนะครับในกรณีผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับอ่ะเมื่อขึ้น language ในลักษณะนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลย กดเข้าตรง language ตรงนี้นะครับ โอเค มันจะแสดงผลเป็นภาษาอังกฤษเนาะกับภาษาไทยนะครับอ่ะสมมติว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับไม่มีภาษาไทย ผมกด remove ก่อนนะครับ ก็ให้เรานะครับมากด add language ตรงนี้นะครับอ่ะกดเข้าไปเลย จากนั้นนะครับพิมพ์ไทยเนาะ T H A I อ่ะนี่นะครับภาษาไทย กดตรงนี้หนึ่งทีนะครับ ติ๊กถูกแล้วก็กด add นะครับ มันจะไปแสดงผลอยู่หน้านี้นะครับอ่ะตอนนี้นะครับเราจะปรับภาษาไทยตัวนี้นะครับ ให้เป็นภาษาหลักของ Google Chrome แล้วเนาะ ง่ายๆเลยให้เรามากดตรงจุดสามจุดตัวนี้นะครับ จุดสามจุดตรงภาษาไทยเนาะอ่ะกดเข้าไปเลย จากนั้นนะครับกดไปที่ Display Google Chrome in this language นะครับอ่ะตัวแรกเลยนะครับ จากนั้นนะครับกด Rerun นะครับหรือว่าเปิดใหม่อีกทีเนาะอ่ะตรงนี้เลย ครับผม Google Chrome นะครับก็จะแสดงผลในลักษณะนี้นะครับ มันจะออกและเข้าใหม่เนาะอ่ะเมื่อเรากดไปที่จุดสามจุดอ่านี่นะครับก็จะกลายเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ ในลักษณะนี้เลยอ่ะถ้าภาษาไทยนะครับ เราจะเปลี่ยนภาษาก็กดภาษานะครับ เหมือนที่บอกไว้เบื้องต้นนะครับ ภาษาอ่ะมันก็จะขึ้นเหมือนกันเลยนะครับ ภาษาหรือว่า language นะครับ โอเค เพื่อนๆนะครับก็สามารถนำวิธีง่ายๆแบบนี้นะครับ ไปเปลี่ยนภาษาของ Google Chrome ของเพื่อนๆได้นะครับหากใครมีปัญหานะครับหรือว่าข้อสงสัยตรงไหนเนาะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเนาะและคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ